สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้แพทขอเว้าเสียงเสียงสดเด้อจ้าเพราะว่าหยัง โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมแฮงคักย้านพ่อแม่พี่น้องฟังบ่รู้เรื่อง แพทสิพามาเก็บผักขมทะเลเด้อจ้าเด้อผักขมฝรั่งทะเลจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋างามงาม เบิ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อเทื่อแรกเลยจ้ะ พี่พรกับพี่เอพามาเก็บเบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า แพทกำลังเก็บอันกระเทียมโทนอยู่ดีๆ พี่เอแล้วว่าอั่นน้องแพทมาดูนี่มาดูนี่ว่าซั่น แพทก็ฟ้าวแล่นมานำเพิ่นผู้โบพี่เวพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องจ๋างามคักงามแน่ โอ้ยฟินคักฟินแน่นี่อันนี้แพทถามพี่เอว่าอันผักอะไรคะพี่เอแล้วว่าผักขมผักขมทะเลจ้าแล้วว่า แล้วว่าเอาไปเฮ็ดใบน่ะไปเฮ็ดคล้ายๆว่าอัน เป็นเป็นใบยอก็ได้เด้อพี่น้องแทนใบยอน่ะแหมเขาเอิ้นห่อหมกใบยอแม่นบ่พี่น้องแล้วว่านี่ได้แล้วก็ ไปต้มต้มจับฉ่ายก็ได้จ้ะ แต่ว่าแพทผัดกินแล้วเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยอยากสิบอกว่าแซ่บ มันบ่ขมเลยพี่น้อง แพทที่แรกว่าสิให้น้องบอลเป็นหนูทดลองยาบ่เพราะว่าแพทเป็นคนที่มักกินผัก แพทและอีกอย่างหนึ่งพี่เอเลากินมาก่อนอันนี้อันนี้นี่อันนี้คือดอกดอกเพิ่นเด้อจ้ะเด้ออันดอกขาวๆน่ะบ่แม่นของผักขมเด้อจ้ะอันพี่เอเลาว่ามันมันเป็นอ่า เดี๋ยวเด้อพี่น้องแพทขอนึกชื่อก่อนจ้ะมันเป็นอ่า เลาว่าผักกวางตุ้งทะเลจ้ะเออโอ้ยนึกชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย นั่นซิมให้เบิ่งพร้อมเบิ่งติล่ะจ้ะ เบิ่งแหน่งามพี่น้องเบิ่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 งพี่พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะหึเบิ่ง แพทก็เด็ดมันเลยเบิ่งติล่ะจ้ะแบบโอ้ยอันเสียดายลมแรง ลมแรงพี่น้องแบบว่ามันมันฟังบ่ได้ศัพท์จับบ่ได้ความเลยจ้ะแพทก็เลยโอ้ย ลมแรงปานนี้เฮ็ดจั่งใดน้อน้องพลอยก็เลยว่าแม่ปิดเสียงเลยจ้ะแม่ว่าซั่น เดี๋ยวแม่ก็พูดสดเอาเลยแพทก็เลยเอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอลูกลองดูแม่ว่าซั่นแพทขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งแพทเด็ดแพทเด็ดแพทก็อธิบายไปนำเนาะก็เว้าเรื่องเกี่ยวกับผักนี่ล่ะ ก็เว้าขอบคุณพี่เอพี่พรนี่ล่ะที่เพิ่นพามาเนาะเพราะว่าถ้าถ้าเพิ่นบ่พามาแพทก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง ว่าสิมีของแบบนี้แพทบ่เคยเห็นนี่เทื่อแรกจ้ะ แพทละอุ้ยตื่นเต้นและดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแฮงจ้ะเบิ่งเบิ่งอืม แพทเอาดอกเพิ่นเอาดอกมาให้ดมเบิ่งอันนี้นี่พี่พรเลามาให้แพทดมเด้อจ้ะเด้อแพทก็เลยเอามาดม อืม เด็ดกันต่อพี่น้องเอาเว้าต่อเรื่องกิน แพทผัดพี่น้องผัดใส่อ่าน้ำมันหอยผัดผัดปนกันกับอันกระเทียมโทน แล้วก็ใส่พริกเผาไปหน่อยหนึ่งที่แรกว่าสิผัดใส่พริกก็ย้านแฟนเผ็ดเนาะลางเทื่อก็เฮ็ดเผ็ดหลายก็รู้ว่าเพิ่นกินได้ก็บ่อยากเฮ็ดเผ็ดแรงซี้นะลางเทื่อจัก เพิ่นสิกินได้นำเราขนาดใดก็เลยผัดพริกเผา พี่น้องเอ้ยอยากสิบอกว่าแซ่บแรงรสขมนี่บ่มีเลยจ้ะเป็นกลิ่นหอมเลยจ้ะพี่น้องจ๋า กินแพทก็ถามแฟนแพทว่าเธอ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 คิดว่าจั่งใดแซ่บแล้ววะอันนั้นก็ได้ได้ใจค่ะโอ้ยน้องบอลน่ะแพทผัดไว้มื้อเช้าเห็นห้อยเรากินแล้วกระทะเห็นล้างไว้เรียบร้อยแล้วสงสัยอ้ายกินแล้วน้องเป็นคนล้างกระทะเพราะว่าน้องน้องอยู่เรือนน้องเรียนอยู่บ้านอ้ายน่ะไปเรียนไปเรียนโรงเรียนอยู่ในโรงเรียนว่าโรงเรียนน้องบอลเขาให้ไปแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้ให้ไปเบิดโรงเรียนจ้ะว่าโรงเรียนเพิ่นเป็นโรงเรียนที่น้อยๆนึงโรงเรียนน้องบอลโรงเรียนน้องพลอยโรงเรียนใหญ่น้องพลอยก็เลยยังบ่พร้อมครูบ่ทันได้เปิดแต่เปิดอาทิตย์หน้านี่แหละจ้ะครูเพิ่นโทรมาหาแพทอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 แต่ว่ามันอาจสิบ่บ่ตรงกับอันในภาพเด้อจ้ะเด้อพี่น้องคำเว้าเพราะว่าหยังเนี่ยแพทมาเว้าสดเนาะแพทปิดเสียงที่อันลมมันแฮงคักเบิ่งติล่ะพี่น้องโอ้ยฟินขนาดเด็ดซอยแพทแหน่พ่อแม่พี่น้องจ๋าสิเว้าผิดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องฮู้อันเบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายจนชินถ้าเว้าบ่ผิดก็บ่แม่นมาดามล่ะเพิ่นว่ามันถูกต้องเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีคลิปใดเว้าบ่ผิดเว้าผิดตลอดมันมาเองเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งพี่น้องยอดแล้วล่ะออกมาจั่งซั้นเนาะโอ้ยแพทว่าแพทละตะลึงเบิ่งแล้วก็แซ่บพร้อมพี่น้องเอ้ยโอ้ยเว้ามาละฟินแฮงอืมเบิ่งจั่งหนึ่งก็คล้ายๆยอดคะน้าเนาะจ้ะแต่ว่าใบมันมันพี่พี่เอเลาพาเอิ้นผักขมฝรั่งจ้ะมันก็แม่นนั่นล่ะเพราะว่ารสชาติมันออกขมนิดๆแต่ว่าบ่ได้ขมแฮงเด้อจ้ะเด้อแพทสิถามเลาอยู่ว่ากินจิ้มสดกินกับป่นได้บ่หรือว่าต้องกินสุกเท่านั้นแพทคิดว่าน่าจะกินได้จ้ะเป็นกอเป็นพุ่มอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งโอ้ยเบิ่งเบิ่งความฟินเด้อจ้ะเด้อแพทนั่งเด็ดแล้วแพทก็นั่งโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่พรเด้อกับพี่เอเพิ่นพามาเก็บเบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าสิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนำเพิ่นเนาะสิ่งที่เราบ่เคยเห็นเราก็ได้เห็นฟินแฮงพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะเบิ่งลักษณะเพิ่นนั่นน่ะมันสิขึ้นจั่งซั้นล่ะพี่น้องรากเลาก็สิอยู่ใต้ใต้ดินใต้ทรายนั่นล่ะอืมเบิ่งติล่ะจ้ะอยู่กับน้ำตลอดบ่มีสูญพันธุ์พี่เอเลาเอากรรไกรตัดตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเดี๋ยวแพทสิได้มีมีหม้องที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกว่าเลาตัดแล้วว่ามันเริ่มแก่แล้วแล้วว่ามื้อนั้นที่เพิ่นส่งรูปให้แพทกับพี่พรน่ะนี่แล้วว่าเลาสิเอาไปแกงส้มอยู่แพทก็ลืมเก็บเอาเบิ่งพี่น้องแต่ว่าเลาว่ามันแก่แล้วแล้วก็เด็ดเอาอยู่เดะเด็ดเอาส่วนหนึ่งนี่เบิ่งพี่น้องจ๋าโอ้ยเบิ่งหม้องนี้ยอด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 มันมันสิมีอีกหม้องหนึ่งยอดอวบอวบใหญ่อยู่เทิงอยู่เทิงโพนเดี๋ยวแพทสิพาขึ้นไปเก็บนี่ก็ใหญ่อวบคือกันพี่เอเลาว่ามันมันมันแก่แล้วว่าซั่นแพทก็เลยเหลือแพทว่าโอ้ยแก่แพทก็สิเอาเพราะว่าเดี๋ยวแพทสิไปเด็ดใบแก่ออกเอา แพทมาพ้อตอนจั่งซี้ล่ะเนาะ แต่ว่าพอเรามากินแล้วมันก็บ่ได้แก่คักเดะล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นอาจสิเคยกินอ่อนอ่อนเพิ่นก็สิแซ่บแนวนั้นน่ะ เพิ่นเคยกินแนวนั้นเนาะ บัดนี้เลาก็เอากรรไกรตัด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  เลาว่าเดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์เรามาเก็บอีกเลาว่า ให้มันแตกอะพี่น้องจ๋า แพทก็ไปเก็บกระเทียมกับพี่พรเลายังนั่งตัด เลาบ่ยอมไปอะ อืม โอ้ย สุดยอดอีหลี มึงแพทก็อวดอีกแล้ว <laughs> อวดในกะตา พู้นน่ะเทิงโพนเห็นบ่พี่น้องจ๋า พู้นน่ะ พู้นสองสาวเพิ่นคุยกัน พี่พรเลาก็กำลังถ่ายทำ <laughs> พี่พรนี่เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแรงเด้อพี่น้อง เว้ากับเรานี่ม่วนม่วน เลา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 น่ารักดี เป็นมิตรภาพที่แบบ อั่น แพทบ่ได้รู้จักเพิ่นมาก่อนเดะจ้ะ เพิ่น เพิ่นมาในนามแฟนคลับนี่ล่ะจ้ะ เลาอยากไปนะแพท เลาว่า แพทก็เลย อั่น มีโอกาสก็เลยได้ไปกับเลา บัดนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งแพท แพทก็ยุ่งงานแล้วมัน มัน เรายุ่ง แพทก็เลยบ่ค่อยได้ไปกับเลา แล้วช่วงนี้โอกาสตรงกันจ้ะ ก็เลยนี่แหละ เลาว่า อั่น น้องแพทมาเก็บผักกันหม้องใดหม้องใด เลาก็บอกแพท น้องแพทขับรถมาตรงนี้ตรงนี้นะ เลาว่า แพทก็เลยจ้า แต่ว่าลางมื้อเลาก็ยากคือกันพี่น้อง เลาเลี้ยงเลิงเลี้ยงหลาน เพราะเพิ่นก็มีหลานเนาะ อั่น โอ้ย ย้านแต่เราบ่ได้ไปเก็บนำอิหยังก็ได้ เดี๋ยวไปเก็บนู่นเก็บนี่กัน แพทว่าพี่พรไม่ต้องรอแพทนะ พี่พรเก็บไปเลย เพราะว่าแพทกว่าจะเลิกงาน พี่พรจะได้เอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องมารอแพท เดี๋ยวแพทหาเก็บแถวบ้านแถวที่ไหนที่แพท แพทมีที่ไป ไม่ไม่รอรอน้องแพท ถ้าน้องแพทสะดวกมาเลยเพิ่นว่า แพทก็สะดวกกันแล้ว เพราะว่ามีหมู่ไปจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานแล้วก็บึ่งไปเลยจั่งซี้แหมพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ขับรถไปรับพี่เอมารอเราแล้วจั่งซี้นะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อืม เบิ่งมือแพทเด็ด บ่ต้องห่วงในคลิปนี่แพทอยู่จั่งซี้ตลอดเวลา จุจุจุตลอด เพราะว่าหยัง แพทออนซอนพี่น้อง พี่น้องเบิ่งติล่ะ ออนซอนนำแพทบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยื่นมือมาเก็บซอยกันเด้อจ้าเด้อ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามบ่ อั่วรั่วอยู่นั่นน่ะ ถ้าไปพ้อจักหว่างอาทิตย์ที่แล้ว ถ้าแพทไปตอนที่พี่ พี่เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง ถ้าไปกันเลยเนี่ย มัน มันสิบ่แก่ขนาดนี้พี่น้องจ๋า นี่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ใบเพิ่นเริ่มแก่แล้วเห็นบ่จ้ะ นั่นน่ะ ใบเพิ่นแก่แล้ว แต่แพทก็ไปเด็ดเอาอีกอยู่ ไปเด็ดไปจั่งซี้แพทก็ไปเด็ดเอาแต่ยอดมัน ดึงใบแก่เพิ่นออก พี่พรเลาส่งรูปมาให้เบิ่งแต่โดนแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บกันแล้วว่าผักขมทะเลแล้วว่า บัดนี้เพิ่นน่ะเก็บกันตั้งแต่มื้อที่แยกกันเก็บกระเทียมโทนมื้อแรกแล้วจ้ะ แต่แพทนั่นไปนำเพิ่นบ่ได้ เพิ่นว่าหยัง เพิ่นไปเก็บบักหอยกันต่อ เพิ่นก็เลยมาพ้อ แต่ว่าเพิ่นน่ะฮู้หม้องกันแล้ว เพราะว่าเพิ่นเก็บกันประจำ ลาวอยากให้แพทไปเก็บนำ บัดนี้แพทก็เลยว่าแพทไปบ่ได้ เพราะว่าแพทเมือบ้านก่อน บ้านแพทก็อยู่ไกล พี่พรลาวก็อยู่ไกลคือกันจ้ะ แต่ว่าลาวก็ต้องไปส่งพี่เอนำ อั่น เพิ่นก็สิสะดวกกว่าเราน่ะนะจ้ะ เพราะว่าเวลาเพิ่นออกมาจั่งซี้เบิ่งเบิ่ง <laughs> แพทถ่ายสาดไปหาสองสาวพู้น นางแบบแพทอยู่เทิงโพนพู้นน่ะ พู้น พู้น <laughs> พี่เอ เลาเป็นคนตลกเด้อจ้ะ เพิ่นเป็นคนเพชรบุรีเด้อจ้ะเด้อ เลาเว้าตลกแพทละอยากหัว เห็นบ่ในคลิปอันนั้นที่แพทว่ามัน อัน อันหญ้าตั๊กแตนน่ะมันสิเป็นดอกสีม่วง อย่ามั่วคุณน้องเพิ่นว่า <laughs> แพทก็อยากหัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่พรว่าอย่าถือสาแกนะ ไม่ถือเลยพี่พรหนู สนุกสนานมาด้วยกันไม่ต้องกลัว เฮาได้เรียนรู้หยังใหม่ๆจากเพิ่นสิ่งใดที่เฮาบ่รู้ เพราะว่าเฮาบ่ได้รู้ไปเสียทุกอย่างแม่นบ่พี่น้อง เห็นบ่แพทก็เว้าผิดเว้าถูกเห็นบ่ล่ะแพทก็บ่ได้รู้หยังมากมายจั่งซี้นะ เพิ่นก็บอกอธิบายเฮาก็เป็นความรู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าสู่กันฟังไป แฮ่งม่วน โอ้ย แพทละมักคักคนเว้า เพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวเว้านัวหัวม่วนนำกัน อันสามสาววาเลนไทน์เพิ่นว่า เจนนุ่นโบ เพิ่นละอยากหัว <laughs> อืม เบิ่งแพทเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ กอหนึ่งกอหนึ่งก็ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ งามหลายพี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยพ้ออีหลีครั้งแรกของแพท เป็นแบบว่าเป็น เป็น เป็นอิหยังที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแรงแบบมหัศจรรย์ในใจน่ะแหมพี่น้อง บ่คิดว่าเจ้าของสิมาเจอสิ่งแบบนี้ มันเป็นเทื่อแรกที่ประทับใจแรงเด้อพี่น้อง แล้วแพทเป็นคนมักเก็บ เพิ่งเก็บผักมักแนมสิ่งของที่อยู่ในธรรมชาติจั่งซี้เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแพทสาดกล้องให้เบิ่งพู้น แนมไปเรื่องทางนั้นก็เหลืองๆนั่นก็คือดอก ดอกอันนั้น ดอกผักกวางตุ้ง ดอกน้ำมันเนาะ เบิ่งทางนี้ นี่ พู้นน่ะ เทิงๆพู้นน่ะ เบิ่ง อันนั้นจักต้นหยังบ่รู้แพทถามพี่เพิ่นอยู่ เลาว่าอย่าไปยุ่งปล่อยไว้นั่น อันนั้นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเลาสิสับสน เลากำลังอธิบาย อั่น ในคลิปพี่พรเกี่ยวกับเรื่องผัก แพทไปเว้าสวนเลา <laughs> แพทก็อ๋อจ้าจ้าแพทว่า นี่นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อแพทสิเด็ดให้เบิ่ง เบิ่งจ้ะ เป้ย ลำใหญ่แรงอยู่เทิงโพนนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อัน อันเดียวกันเด้นั่น ผัก ผักขมฝรั่งเด้นั่น แล้วก็อัน อันพี่เอเลาว่า แพทถามเลาอีกเทื่อหนึ่งเกี่ยวกับ อ่า เอ้ย แพทนึกบ่ออก มันจำบ่ได้ทั้งเบิดเนาะพี่น้อง เราเว้าหยังไปใน ในคลิปแหน่เนาะ แต่ว่าจำได้คร่าวๆคร่าวๆว่า แพทถามเกี่ยวกับแครอทป่านำ แม่นจ้ะ แครอทป่า พี่เลาว่าอัน เราก็ศึกษาอยู่คือกันศึกษาใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วว่าถ้าลำต้นสีม่วงนี่คือว่ามันอาจจะมีพิษแล้วว่าแต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่าตายอาจจะปวดท้อง กินได้พุ่นพุ่นน่ะฮะแพทคุยหยังกับเพิ่นพุ่นนี่ <laughs> สองสาว น่ารักจ้ะ พี่เอ๋ก็เราก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักเว้านัวหัวม่วนม่วนฮาเลยแพทน่ะบ่ทนแต่หัว มื้อแรกๆที่ไปนำกันเก็บกระเทียมโทนมื้อแรกเพิ่นบ่บ่ค่อยกล้าอันนี้ปานใดเดะมื้อสองมาจัดเต็มเลยจ้ะ เอาบักหลามาแล้วอีหยังล่ะลูก มาแล้วพี่น้องกลับมาจากโรงเรียนก็เอิ้นแม่เลยเพิ่นเห็นรถแม่จอดเด้ มาก็ว่าหิวข้าวก็เลยว่าเดี๋ยวแม่สิแกงส้มผักอันนี้นี่นี่นี่ผักผักขมฝรั่งนี่นี่ผักขมทะเลใส่อันดอกกระเทียมโทนแล้วก็ใส่อันผักอันอัน fireweed นะแม่พี่น้อง fireweed นะแม่ที่แพทเพิ่งเก็บมากับพี่พรแพทสิแกงร่วมกันจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ผักกูดนะจ๊ะที่เก็บมาตั้งแต่วันนั้นจ้ะผักกูดนะว่าสิแกงสิแกงจะว่าเราสิเศร้าคดเขี้ยวเศร้างอเบิดแล้วพี่น้องบุญสองสาวอยู่เทิงโพนนะจ๊ะพูนเห็นบ่พี่น้องเรากำลังตัดแล้วตัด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 แล้วว่าให้มันแตกใหม่แล้วแล้วที่เราตัดบ่แม่นเราตัดอันนี้ได้พี่น้องเราตัดยาวไปเลยมีหม่องใดเราตัดไปเบิดเลยแล้วว่ามันแตกใหม่เดี๋ยวมาเก็บกันแล้วว่ะเจ้าก็สิขยันเกินไปแล้วแพก็เด็ดต่อจ้ะเด็ดต่ออย่างเมามันเสร็จแล้วก็สิพาไปเฮ็ดกับข้าวกินกับบักหลาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องถ้ารับชมนะจ๊ะแพทจะแกงส้มผักรวมผักปลาผักทะเลที่เฮาหาเก็บเก็บกันมานี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะเดี๋ยวเก็บมาอันนี้มาเฮ็ดกินกันแล้วก็สิได้มาฮู้ว่ารสชาติแล้วเป็นจั่งใดแพทก็สิได้บอกพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะอันผักกูดแน่ผักกูดฝรั่งผักขมทะเลฝรั่งกระเทียมโทนความจริงมีอีกเด้แล้วก็อัน fireweed เนาะ fireweed อันดอกไม้ที่ว่ากินได้ที่เป็นมีสรรพคุณเป็นยาน่ะล่ะจ้ะดอกเรางามงามคือในคลิปที่แพทย์ลงให้เบิ่งอะล่ะเด้อพี่น้องเด้อผักใหม่ความจริงมันก็บ่ได้ใหม่ดอกแต่ว่าเฮาบ่ได้ศึกษาแพทย์คิดว่าเพิ่นบ่มีที่ไหนได้มันมีเป็นดงเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอู้ไปเจอกับพี่พรแพทย์แบบอึ้งพี่พรนี่พาไปเบิ่งหยังก็มีแต่อึ้งๆ <laughs> เราก็รอรอรอแพทย์ความจริงหม่องดงไอ้ผัก fireweed นั่นไอ้มันอยู่ใกล้ๆเรือนแล้วนึงใดแต่ว่าเราหังรอแพทย์พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งหล่นกระตาแพทย์แล้วพี่น้องโอ้ย อยากขอบอกนะจ๊ะ confirm ว่าอร่อยมากจ้ะ ผักขมฝรั่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งกอนี่พี่น้อง ฟิน ฟินบ่พู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องเอามือมาจับคือแพทมันสิได้รู้ว่ามันฟินขนาดใดพี่น้องจ๋า แบบมันมันเป็นความสุข สุขแรงพี่น้องเอ้ย แบบอยู่กับธรรมชาติแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งของมันขึ้นธรรมชาติน่ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นหยังที่แบบน่าค้นหาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าอั่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ถ่ายธรรมชาติมาให้เบิ่งมัน อุ้ย เบิ่งนำกันม่วนๆนำกันพี่น้องจ๋า ของแบบนี้ม่วนผู้เดียวบ่ได้ล่ะจ้ะ ต้อง ต้องให้ผู้อื่นพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ ม่วนๆนำกันเนาะ สวยงามนำกัน สุดยอดอีหลี เป็นตาเหลือตนลูกหล่ามาจักรยานพังอีกแล้วเพิ่นเพิ่นเอิ้นแม่ บักหล่า เดี๋ยวแฟนแพทสิเปลี่ยนล้อให้อยู่มื้อนั้นก็ซ่อมกัน ซ่อมได้ส่ำนั่นล่ะ เอานี่บัดแพทกำลังสิมาโชว์บรรยากาศให้เบิ่ง นี่ พู้นเบิ่งมาดามพี่น้องโพโวเพเวไปแต่อยากหัว หลายหลายเพิ่นน่ะฟังเบิ่งปากเพิ่นเด้อ อยากหัวแต่ของ เว้าว่าลางเทื่อลิงลับจ้ะพี่น้องจ๋า ลิงลับนะจ๊ะ พู้นถ่ายรูปเด้อบัด หามุมถ่ายรูปเด้อนี่พี่น้อง อืม มาดามหามุมถ่ายรูปจ้ะ อืม เอียงซ้าย เอียงขวาจั่งใดก็บ่คัก <laughs> พู้นน่ะ <laughs> โอ้ย นั่นน่ะ แพทอยากถ่ายกันกับไอ้ผักขมไงพี่น้อง อืม ลงหน้าปกให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องสิได้แบบลุ้นนำกันเนาะ เบิ่งเก็บต่อจ้ะพี่น้องจ๋า มันกันต่อเลยจ้ะ เด็ด อื้อ เสียดายมีลม อันไมค์คุณไมโครโฟนนี่บ่มาจักเทื่อ ติดโควิดก็ติดคักติดแน่ สั่งเป็นเดือนแล้วนี่ สิสองเดือนแล้วนี่ โอ้ย เจ้าก็โพดโพบักโมบักแตง เนี่ยถ้ามีไมโครโฟนแพทสิเก็บแพทสิถ่ายคักๆเบิ่ง หวังว่าคือสิมาทันเด้อ นั่นน่ะเห็นบ่ยอดยอดอ่อนๆเพิ่นนั่นน่ะ พี่เอเลาอยากให้กินแต่ยอดอ่อนๆจั่งซั้น เลาว่ามันค่อยแซ่บ พวกใบแก่ๆว่ามันสิแตกต่างกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าแพทก็ไปเด็ดเอา พู้นน่ะเพิ่นตัดถิ้มพู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะ ตัดถิ้ม ให้มันแตกเพิ่นว่า แม่นความเลาเด้อพี่น้อง เราสิได้เก็บอีกเนาะ แม่นอยู่พวกผักพวกอันนี้สิมันแตก ก็คือคะน้าคือกวางตุ้งเรานี่ล่ะเนาะ เด็ดกะเพราใบแมงลักเด็ดทั้งเด็ดทั้งแตก อืม แพทก็ลาวเอาลาวเอาว่าซั้น อืม อืม เด็ดมัน ความจริงน่ะบอกจบแล้วเดะ เมื่อกี้อั่นที่ว่าแพทถ่ายรูป หันมาเห็น พี่พรกับพี่เอบ่ทันได้ไป เก็บต่อพี่น้อง จัดเต็ม เก็บมันเก็บม่วน เอาเหลือให้ สุดยอดอีหลี สุดยอดคัก สุดยอดแน่พี่น้องเอ้ย ฟินแรง ฟินแฮงหากก็เก็บยอดผักบุ้งอยู่ในสาบ้านเฮาพู้นแหล้ว สาน้ำอยู่ในทุ่งในไร่ในในลำห้วยตะคองเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นแพทเก็บไปจั่งซั้นแพทไปเลือกอีกเทื่อหนึ่งอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าเอาใบแก่ๆแล้วออก มันเหนียวแล้ววะพี่พี่เอแล้วว่ามันเหนียว อืม อืม เด็ดเข้าไปมาดามเอ้ยเจ้า ถึงเด็ดถึงหำฮ้อนน้ำผัก เพิ่นบ่เคยเจอซั้นแหล้ว อยากพาไปหาเก็บอันคะน้าคะน้าอันทะเลเด้อพี่น้องเด้อ จะมันอยู่แถวใดล่ะ เดี๋ยวต้องให้พี่เอกับพี่พรน่ะ สืบเสาะ <laughs> พี่เอแล้วอาจสิรู้อยู่จ้ะพี่เอ ลาวเอาคักๆมาดามเอ้ยอืม อืม ลาวเอาคักๆอัน มีแต่อัน <laughs> อันน้องๆพี่ๆน้องๆที่รู้จัก มื้อวานนี่อุ๊ยเว้ามาแล้วลืมตอบคอมเมนต์เพื่อนสาว โอ้ย อยู่อันเยอรมันเพิ่นส่งข้อความมาถามเรื่องผัก แพทก็กำลังเข้าป่าพอดีกำลังสิถ่ายทำคลิป ถ่ายสาดไปหาอันนางแบบสองคนอีกแล้วจ้ะ แพทบ่ทันได้ตอบเพิ่นอยู่อื้อลืมไปเลยจ้ะ เพิ่นถ่ายรูปส่งเพิ่นว่าพี่สาว เพิ่นว่าอันพี่สาวไปเก็บผักมามันเป็นกฐินกฐินฝรั่งกับอีกผักหนึ่งแพทบ่ฮู้แล้วเพิ่นถามเกี่ยวกับเรื่อง อันผักใดที่สามารถแบบว่าอันกระชับมดลูกแพทบ่ทันได้ตอบอยู่พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่คลิปนี้แพทก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุดคลิปแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อนะเกือบผิดอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฟินๆนำกันเนาะฟังเสียงเสียงสดเสียงในฟิล์มของแพทเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้ารักนะจ้ะจุ๊บจุ๊บ